ฟังเสียงความกรอบน้ำด้วย ยอดแต่อันนี้ไม่ได้อุ่นมันก็จะ เย็นๆคอหน่อย สวัสดีครับ พบกันเวลาเดิม ยามเย็นแบบนี้ก็ต้องเอาอะไรที่มัน อีสานหน่อยนะ ข้าวเหนียวนะครับกับลาบน้ำตกอันนี้เป็นไม่ใช่น้ำซุปแคบหมูนะครับเป็นน้ำ น้ำก๋วยจั๊บแล้วมันเหลือนี่ ผมว่ามาจัดเมนูนี้เลยใส่แคบหมูเข้าไปใช้ได้นะครับ น่ากินเหมือนเดิม แต่มันจะข้นๆหน่อยนะเนี่ย แต่ก็ได้อยู่นะ ฟังเสียงความกรอบน้ำด้วย ยอดแต่อันนี้ไม่ได้อุ่นมันก็จะ เย็นๆคอหน่อย ไม่ได้กินข้าวเหนียวมานานแล้ว จะจะสองเดือนแล้วมั้ง เมนูนี้เลยจัดซะเลยนะ ได้ยินเสียงแมวไหม ต่อไปเดี๋ยวทอดแมวเลย เนี่ยพอบอกจะทอดปุ๊บเงียบเลย หยอกเล่นนะครับใครจะไปกินแมวเนาะ ไม่ได้กินบ่อยๆมันอร่อยดี เหมือน ลิ้นเรามันยังไม่ชินอะนะ อะไรที่เรากินบ่อยๆแล้วมันไม่ค่อยอร่อยแล้ว มันต้องกินน้ำพริกบ้างผักบ้าง อันนี้ลืม อันนี้ลืมแค่ผักอะไรเนี่ย ลืมแค่ ใครรู้ช่วยตอบผมหน่อย ลื่นลงคอมากเลย ดีนะมีอันนี้มาซดเดี๋ยว ว่าแล้วลืมอะไร เป๊ปซี่ ผมว่าจะมีเป๊ปซี่เอ้ยน้ำอัดลม สักหน่อย โอ้ยดูชิ้นนี้ดิ อืม วันนี้ไม่มีผักสลัดนะครับ ต่อไปข้างหน้าต้องมีแบบพวกต้มแซ่บต้มนี้แล้วอ่ะ โล่งคอดี อื้อหือ มาแล้วโอ้ย อืม อืม ถึงไม่รู้ชื่อแต่ว่ากินอร่อยนะมันดิผักอันนี้ อันนี้ขมว่ะ อื้อหือ ขมเปียอะ อือหือ นี่ อืมผมกินโดนอะไรวะขมไปแล้ว อืม อืม ข้าวเหนียวไม่หมดนะครับแอบไว้ก่อน หมูน้ำตกก็เหนียวเหนียวแคบหมูก็กรอบจนโอ้โหเจ็บเหงือกหมด จะเหนียวอ่ะเนี่ยกำลังดีนะครับ เหมาะมากเป็นกับแกล้มไม่เหมาะหรอกเป็นกับข้าวอ่ะนะ อืม โอเค ขอบคุณ สำหรับอาหารเย็นนะครับแล้วก็ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับถ้าเกิดใครอยากดูคลิป กินแบบนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีทำโชว์บ้างเป็นบางคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อนๆเราจะได้ เพื่อนเราจะได้เห็นด้วยนะครับก็ โอเค อย่าลืมนะครับนึกถึงแคปหมูนึกถึงตาตี่กินโชว์นึกถึง ตาตี่กินโชว์นึกถึงน้ำซุปแคปหมู เจอกันใหม่คลิปหน้าครับตาตี่กินโชว์สวัสดีครับ ต้องพูดเสียงเบาๆ ข้างห้องเขาอยู่